พามาเบิ่งลูกสาวพริกแดงครับ ออกประมาณยี่สิบหกพริกแดง ตัวแม่ครับ จับได้บ่ล่ะครับ เป็นลูกแรกเนาะ ลูกเพกพริกแดง เหมาะสำหรับแม่หน่อยๆพอดีออกง่าย ออกง่าย พริกแดงครับผม อายุสามวันครับ ลูกสาวพริกแดงครับผม แข็งแรงดีครับ โดดด้องๆเลยครับผม กินนมเองได้ปกติครับ คลอดเองครับ คลอดง่าย แข็งแรง ในตัวแม่ครับผม ลูกสาวพริกแดง SK ห้าแปดหนึ่ง วิไลฟาร์ม งัวอยู่บ้านหนองสนมครับ ซอยหน้าคำ สีแดงดีครับ ใครสนใจก็สมได้ครับ สีแดง ออกง่าย แข็งแรงครับผม พริกแดง